สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามช่องวันดีๆวันนี้แอดก็มีเคล็ดลับดีๆจากหลวงปู่ศิลานะคะ ที่ท่านได้เขียนกระดาษอีกหนึ่งแผ่นนะคะ ที่มอบให้กับลูกศิษย์ท่านหนึ่งนะคะ ที่ท่านเป็นอาจารย์ดูดวงนะคะทำนายไพ่ยิปซีนะคะ ท่านได้มาทำคลิปลงในแอปแอปหนึ่งนะคะ พอดีแอดก็ติดตามท่านนะคะ ก็ไปเจอมานะคะสำหรับกระดาษแผ่นนี้นะคะ หลวงปู่ท่านได้เขียนคาถานะคะ ที่ใช้ภาวนาเป็นประจำนะคะ ในการขอพรจากพระแม่ธรณีนะคะ ใครที่ไม่มีที่พึ่งนะคะ ที่มีปัญหาในชีวิตนะคะ ก็ให้สวดภาวนาคาถานี้นะคะ เพื่อขอพรพระแม่ธรณีให้สวดภาวนาเป็นประจำนะคะ หรือว่าสำหรับใครที่ไหว้พระแม่ธรณีนะคะ ให้เตรียมของไหว้นะคะ ก็จะมีคลิปคลิปก่อนนะคะ ที่หลวงปู่ท่านเขียนให้สำหรับการไหว้พระแม่ธรณีก็จะมีข้าวหนึ่งคำนะคะ กล้วยหนึ่งลูก แล้วก็คำหมากหนึ่งคำ แล้วก็บุหรี่หนึ่งมวนนะคะ แล้วก็ดอกไม้หนึ่งคู่ แล้วก็จะมีธูปอีกสองดอกสำหรับไหว้นะคะ แล้วก็น้ำอีกหนึ่งแก้วนะคะ ก็คือการไหว้พระแม่ธรณี หลังจากนั้นก็ให้เราสวดนะคะ ภาวนาคาถานะคะ เมอะมะอุนะคะเก้าจบด้วยกัน หรือจะใครจะสวดภาวนา ยี่สิบเอ็ด จบก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็ขอพรพระแม่ธรณีนะคะ ขอให้พระแม่ธรณีเป็นที่พึ่งสำหรับใครที่ไม่มีทางออกชีวิตติดขัด ไม่มีที่พึ่งนะคะ ก็ให้ไหว้พระแม่ธรณีแล้วก็ให้สวดภาวนาบทนี้นะคะ ที่หลวงปู่เขียนให้ เมอะมะอุ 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 ให้สวดภาวนาเป็นประจำนะคะ ให้ขึ้นใจนะคะ ชีวิตเราจะมีทางออกคลี่คลายแล้วก็พระแม่ธรณีจะเป็นที่พึ่งให้เรานะคะสำหรับคนที่มีปัญหา ก็ให้ภาวนาเป็นประจำนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีชีวิตที่ดีอยู่แล้วนะคะ ก็ให้สวดให้ภาวนาก็จะมีชีวิตที่ดียิ่งๆขึ้นไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็มีเคล็ดลับดีๆจากหลวงปู่มาฝากเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ